ยาเทวตาสันติวา วิหารวาสินี ธูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธัมมทาเนนะ ภวันเตปูเชตาโสถิงกะโลนเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสาลามิกาทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัมปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยจะอันตสัมภวาสังเสตชาตาอัฐโวปปาติกา นิจ นิยานิกังธัมมะวะลังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะกะโรตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัม มัทธราจะปุคคลาสังโฆโหตุสมัคโคจะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเห รักขตุสัม ธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัพ สัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปะ เทธิเตปสันโตนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทานังปะเวชโตกาเลเวเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายะสัตตานังสมิทธิงเนตุ เมทสิงเมตาปิตาอาจะอัตถะชังนิจจังลักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนา นะราชาโนปะขังรักขันตุสัพพทา ทุกขปตตาจะนิธิทุกขา อะยัปปตตาจะนิพพยาโสกัตตาวะ โสกัปปตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอต ตาวะตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุ สัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวะนาภิรัตตาโหนตุขัจฉันตุเทว ตาคตาสัพเพพุทธา ภลัปปตาปเจกานังนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุ ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีโหนตุนิรันต รังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถี นิรันตรัง โสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้ เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ